เสี่ยเต็นท์รถผูกคอดับปริศนาเมียสงสัยมีเงื่อนงำเผยก่อนพบร่างมีแก๊งหมวกกันน็อกเดินเข้าออก เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคืนวันที่ 9 มิถุนายนพันตำรวจโทธานินกันภัยสว สอบสวนสภ.เมืองนครพนมรับแจ้งเหตุมีคนผูกคอเสียชีวิตเต็นท์รถชื่อดังแห่งหนึ่ง ริมถนนสายนครพนมท่าอุเทนฝั่งขาเข้าเมืองจึงประสานแพทย์โรงพยาบาลนครพนมพิสูจน์หลักฐานตำรวจชุดสืบสวนรถกู้ชีพสว่างนาวาธาตุพนมและกู้ชีพวีอาลำโขงเฟรนชิฟ ที่เกิดเหตุเป็นอาคารปูน2ชั้นด้านหน้าพบรถเก๋งและรถกระบะไว้จอดขาย 5-6 คันชั้นล่างก่อนบันไดทางขึ้นชั้น2พบร่างนายณัฐวุฒิอายุ 52 ปีเสี่ยเต็นท์รถชื่อดังอยู่ในสภาพเชือกผูกกับเสาราวบันไดมือขวาค้ำที่คางไว้มีล้อแม็กรถยนต์รองที่ปลายเท้า ตรวจสอบพบไม่พบร่องรอยการต่อสู้และรื้อค้นสิ่งองค์มีค่าพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีขาวทะเบียนกไก่ต่อเต่า 4941 นครพนมซึ่งเป็นของผู้ตายจอดอยู่หน้าเต็นท์ในลักษณะหันหัวออก จากการสอบถามภรรยาของนายณัฐวุฒิวัย 45 ปีให้การว่าก่อนเกิดเหตุนายณัฐวุฒิสามีบอกว่าจะเข้าไปเคลียร์เอกสารภายในอาคารที่เกิดเหตุช่วงบ่าย 3 โมงจึงโทรศัพท์สอบถามสามีและส่งไลน์ทักหาก็ตอบปกติ จนกระทั่งช่วงค่ำได้โทรศัพท์หา2 ครั้งไม่มีเสียงตอบรับจึงเอะใจให้เพื่อนบ้านขับรถไปหาพบไฟหน้าบ้านและหน้าเต็นท์มืดสลัวเพื่อนรายนี้จึงส่องไฟฉายไปดูในห้องน้ำแต่ไม่พบกระทั่งพบผู้ตายใช้เชือกผูกคอราวบันไดเสียชีวิต ภรรยาผู้ตายกล่าวด้วยว่าผู้ตายเป็นคนร่าเริงมีเพื่อนฝูงเยอะไม่น่าจะมีความเครียดจนต้องจบชีวิตก่อนเพื่อนจะเข้าไปดูได้มีชาย2 คน ว่าน่าจะเป็นแก๊งเงินกู้หมวกกันน็อกเข้าไปสงสัยการเสียชีวิตของสามีครั้งนี้น่าจะมีเงื่อนงำอาจมีคนทำให้ตายก่อนนำศพมาแขวนคออำพรางหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งพบมาเสียซึ่งจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนและตามบ้านเรือนเพื่อเร่งสืบหาเบาะแสและสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป สำหรับนายณัฐวุฒิหรือเสี่ยต้อเคยเปิดเต็นท์รถที่หน้าห้างโลตัสสมัยที่ห้างยังไม่สร้างเป็นเต็นท์รถขนาดใหญ่มีรถนับ100 คันร่ำรวยระดับเสี่ยก่อนเจอพิษเศรษฐกิจเล่นงานเมื่อ 20 ปีที่แล้วจึงหันมาเปิดเต็นท์รถที่บริเวณดังกล่าว